หกบ่
สวัสดีครับพี่น้องครับ ตอนนี้อยู่ที่อำเภอกุชินารายณ์นะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ สวัสดีครับไอ้ครับ
สวัสดีครับ
อ่าพื้นที่เฮาอยู่บ้านไหนครับนี่
บ้านสุขเจริญครับ
สุขเจริญนะครับ
เจริญ
ที่ว่ามีอย่างหลาย ๆ เนาะ
ครับผม
เห็นต่อซับแต่ในโทรศัพท์เป็นบ่
แม่นครับ
เห็นแต่ในกลุ่มเนาะ
ในกลุ่มอย่างพารา
เห็นเบาตูนน้ำนะครับข้าเจ้าว่าน้ำกรดดี
อืม
นะครับ ผลิตภัณฑ์ดีเมื่อนี้ผมก็เลยนะครับ มาที่สวนของพี่เพิ่นนะครับ มาทดสอบน้ำกรดหยอดอย่างต่อซับและกับผลิตภัณฑ์ต่างๆของทางต่อซับน้ำนะครับมื้อนี้เขาจะมาเปิดตัวเฮียนะครับตระกูลชัยนะครับที่อยู่ที่
ครับสวัสดีครับ
อ่า
ครับสวัสดีครับ อ่าตระกูลแม่นครับเป็นชื่ออะไรบัวขาวบัวขาวบ้านเฮา
อำเภอกุชินารายณ์เนาะเฮียเนาะ บัวขาวบัวขาวนะครับ
อำเภอบัวขาว
พี่น้องท่านใดอยากได้ผลิตภัณฑ์ของทางต่อซับติดต่อที่ร้านเฮียเพิ่นได้มาบัดนี้เบ้าตุนนี่คือกรดหยอดอย่างต่อซับนะครับพี่น้องครับ ขนาด5ลิตรนะพี่น้องเด้อขนาด5ลิตรนะครับพอผสมน้ำได้ถึง 50 ลิตรนะครับแต่มื้อนี้เขาจะเอ่อจำลองสถานการณ์นะครับ ผสมหนางานกันแบบที่พอประมาณก่อนนะครับ แล้วก็ให้คุณพี่เพิ่นเป็นคนทดสอบหยอดกรดเองนะครับ หลายๆส่วนปิดนะครับ แต่ส่วนคุณพี่เพิ่นยังทำเงินนั่นแหละนะครับ ยังทำตังค์ได้อยู่ แถวห้องปิดหลายว่ะ
หลายครับหลาย
อ๋อ
ปิดเกินแปดสิบเปอร์เซ็นต์หมดแหละ
ปิดกัน 80%เล่นบ่ครับ
ครับผม
อยู่นี่จักต้นครับไอ้
โอ้บ่แน่ใจคือกัน แต่เนื้อที่รวมทั้งหมดมันสิบเจ็ดไร่
สิบเจ็ดไร่สิบเจ็ดไร่นะครับ ปลายทางของการทำอย่างก้อนถ้วยคือกรดหยอดยางนะพี่น้องเด้อผมอยากให้พี่น้องใส่กรดที่มีคุณภาพนะครับ มันจะตอบโจทย์เท่าใดพอสมควรได้แหละ เอาสิให้พี่ชายเป็นคนหยอดเอง เป็นคนค้นเองนะครับ คนแบบที่ไอ้คนนั่นแหละคนเนียนๆของไอ้นะครับนี่ครับผมครับลองคนเบิงนะครับ
อืม
คนเนียนๆคนเนียนๆเห็นว่านะครับ
โอ้ ย
อ่าคนแบบที่พี่เคยคนเลยเอาไปต้นต่อไปนะครับ ต้นต่อไปพี่น้องครับ
โยยยัง
โอ้เราได้อย่างไรด้วยเนี่ย
ยางออกดี
เรียกว่าออกดีด้วยเนี่ย
อืม
นะครับ
ต้นยางหนายางงามพร้อมฝีมือกรีดดีพร้อม
แผลดีนะครับ พี่น้องครับ แผลสวยเลยเนี่ยประกวดได้เลยนะเนี่ย
แข็งเร็วเว้ย
สวย
แข็งเร็วอยู่ เหนียวเลยอ่ะ เหนียวเลย
นะ
เออเอาเอาไปต้นต่อไปนะครับ ต้นที่สองอันนี้ต้นที่สามเด้ออันนี้ต้นที่สามนะครับพี่น้องครับ มาครับ นี่เลยนะครับ ปกติพี่กับคนประมาณนี้ป่ะครับ
ประมาณนี้ครับ
โอ้เนียนเนียนงามพร้อม
อ๋อ นะครับ อันนี้เป็นต้นที่สี่นะครับพี่น้องครับ ต้นที่สี่นะครับ นะครับ พี่ชายเป็นคนเองนะครับ
โอ้เนียนเขียงขาวเดียว
โอ้ผมมักแต่แผลกรีดนี่แหละพี่น้องเบิ่ง
ไอ้ไอ้ว่าคันยังซี่มันทันฝนบ่
ธรรมดานะ
ท่าน
ทันนี้เนาะ
แม่นถ้าถ้าเหนียวเหนียวตามกวนเหนียวกวนอ่ะ
นั่น
อืม
อืม
มันเหนือติดมือเลยเนาะ
แม่มันจะหนีติดมือติดใหม่เลย
นี่แหละคือสิ่งที่เขาต้องการหนาฝนฝนมาเนี่ยเขาต้องการเพราะว่าบ้านเฮาปัญหาคือถ้าหนาฝนเนี่ยคือมันจะเอาบ่ทันเนาะ
แม่น
เพราะแต่ฝนสิมาเฮานี่หยอดบ่ทันมาเนี่ยหยอดไปแล้วมันก็นานแห้งแห้งฟ้าวเท่าไหร่บัดแห้งอันแห้งฟ้าวบัดแห้งแห้งแห้งซ่าอ่าเฮาต้องหาตัวมาซอยเป็นกรด
เอาพี่น้องครับ
ที่เฮาสูบ
ซีซีต้นที่เขากรีดเนาะเออที่เขาหยอดเนาะไปเบื้องต้นแรกกัน ไปเบื้องต้นแรกกันอ้ายว่า
อืม
ที่อ้ายค้นกดต้นแรกมันเป็นยังไงนะครับ
ใส่เวลายางมาแค่สี่ต้นนี่แหละ
แม่นครับ เอาไปเบื้องต้นแรกดูมันเป็นยังไงเอานะครับ เอาตูน
เป็นจังไดต้นแรก
เอาให้พี่เราเบิ่งดู
ปึ๊บอ่า
จังแล้ว
อืม
ครับจังแล้ว
อยู่ตัวแล้ว
อยู่ตัว
อ่า นี่คือของต่อซับ
เซ็ตตัวแล้ว
อืมเสียตัว
นะครับพี่น้องเบิ่งครับ
อืม
โอ้
เดี๋ยวผมตัว
ชัดเจนเลยนะครับ
อืม
ไปเบิ่งต้นที่สองนะครับพี่
อืม อ่ะไป
ไปเบิ่งต้นที่สองน้ำนะครับ
แข็งแล้วเหรอแข็งแล้ว
อืม
อืม
ครับยางเนียน
โอ้โห แป๊บเดียวนะครับ เป็นน้ำฝนสิบท่านเนาะอันแบบนี้เนาะ
ถ้าหน้าฝนนี่บ่เป็นปัญหาแหละ
อันนี้ยางไรตัวนี้
อันนี้น้ำยางถ้วยใหญ่ตัวนี้
อามยางถ้วยใหญ่
เอานี่ครับเอา
ครับ
เนียนงามพร้อม
สวยสวยสวยเนียนกิ๊บ
เนียน
ครับ
เนียนกริบ
กริบเลย
เนียนกริบเลย โอ้โห
ต้นก็ใช่
มาตอนสุดท้าย
อืมอืมอืมเอาไปเอา
เดี๋ยวมาหันล่าสุด
อ๋อได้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 
อือหือ
อืมอืมโอเค
เป็นเป็นยังไงเนี่ย
อืมอืมได้ได้ได้
จากที่หยอดนะ หนึ่งสองสามสี่นี่ผมว่าบ่ถึงนาทีหรอกเขาหยอดมานี่
บ่ถึง
บ่ถึงเลยเนาะ
ประมาณสักยี่สิบวิ
นั่นวะเป็นยังไงไอ้วะ
โอเคเลย
แม่นวะยางมันจะเนียนเนียนเผาแล้วก็
เนียนดี เนียนดีเนียนดี
เซ็ตตัวเอาอยู่ที่เลย
อยู่ตัวไว้
อืม
มีท่าน
บ่ตก
ท่านฝนแน่นอน
ทันผลนะครับ อันนี้หยอดล่าสุดนะครับหยอดล่าสุด ผมกวมโปรให้เบิ่ง
อ่า
เอ๊ะ
ต้นต้นที่สี่
อืมตัวที่สี่
ต้นต้นซีซีล่าสุด
เพราะว่าเขาหยอดวันนี้มีอยู่แค่สี่ถ้วยสี่ถ้วย
แม่นครับ บ่บ่ถึงนาทีเนาะพี่เนาะ
มาถึงนาทีมาถึงนาที
บ่ถึงนาที นะครับ อันนี้การันตีจากเกษตรกรนะครับ ลงมาเทศจากสวนพี่น้องนะครับ อ่าบ่ว่าสิเป็นพี่น้องทั้งอ่ากลุ่มนะครับกลุ่มสวนยางบ่ว่าสิเป็นพี่น้องอ่าอยู่ใกล้ๆอ่าอำเภอกุชินารายณ์อำเภอบัวขาวนะครับ ติดต่อทางเฮียสำเนียงได้นะครับร้านตระกูลชัยพาณิชย์นะครับอ่าเฮียฝาก
นับสิ ครับก็ฝากพี่น้องนะครับทางเกษตรกรสวนยางเฮาเดี๋ยวนี้คือผมเดี๋ยวมาเทียบอยู่ที่สวนของอ้ายเพิ่นอยู่บ้านสุขเจริญเนาะ
ครับผม
ครับที่จริงแล้วบ้านเฮาก็ใส่น้ำกรดหลายๆยี่ห้อล่ะแต่ว่ามื้อนี้เฮามีของดีเลยว่าอยากเอามาฝากพี่น้องเขานํเดี๋ยวนี้นะครับสินค้าของเฮาคือยังน้ำกรดต่อซับวันนี้มีบ้างขายแล้วอยู่ที่ร้านเฮาตระกูลใช้มณีตระกูลชินาไลนะครับ
ครับผม
มันจะมีอ่าทุกอย่างพร้อม
ครับ
แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งคือสเปรย์เฮาได้มานำอยู่มื้อนี้ก็ได้
ครับผมสเปรย์
อ่าเดี๋ยวจะคุยเรื่องสเปรย์ต่อไปตอนนี้สินค้าพร้อมนะครับพี่น้อง
ครับผม
ฝากถึงชาวเกษตรพวกกลุ่มยางนะครับที่เห็นคลิปนี้ออกไปนะครับก็คือให้มาทดลองใส่เบิงเปิดใจเบิงนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับขอพี่น้องเปิดใจทุกอย่างดีเอง
ฝาก ฝากเบอร์โทรนะเฮีย
เบอร์โทรนะครับ ฝากเบอร์โทรผมนะที่ตอรานตระกูลใช้นะครับ 0 8 9 2 8 2 0 9 7 1 นะครับ เป็นเบอร์โทรหรือเป็นเบอร์ไลน์ในตัวพร้อมนะครับ
ครับผม
อ่ามื้อนี้ครับอยู่สวนบ้านของไอ้ปอกเพิ่นนะครับเนี่ยอ่าเพิ่นเป็นกรรมการอ่าของไอ้ร้านยาง
ร้านยาง
ร้านประมูล
ร้านประมูลนะครับร้านประมูลเขาอยู่สุขเจริญนะครับวันนี้เพิ่นให้โอกาสทางทีมงานเฮามาหาทดลองใส่น้ำกรดของเขา
ร้านประมวลอืมครับผม ครับ อันนี้ถือว่าผ่านนะพี่เนาะ
นะครับ
ผ่านครับผ่าน
อืม
ครับ
ผ่าน
อ่า ที่สำคัญนี่ มันแข็งเร็วบ่ติดถวยบ่ติดโป
แข็งเร็ว อ่า
แล้วก็น้ำหนักยางดี
เนื้อยางเนียน
แม่นครับเนียนบ่พี่วะ
เนียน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 
ครับเนียนเนียนนะครับจังไรก็คลิปนี้ฝากพี่น้องไว้สักนี้นะครับ
อืม
เดี๋ยวติดตามคลิปต่อไปนะครับจังไรฝากติดตามครับผม